เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้ก็อยู่กับผม WinEasy CH กันอีกแล้วนะ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนเมาส์นะครับ ให้เป็นเวอร์ชันเก่า ก็ง่ายๆนะครับ ให้เราเข้าไปใน search นะ search ว่า Roblox คลิกขวานะครับ Open File Location จะทำแบบเร็วๆเลยนะ แต่ว่าถ้าใครดูไม่ทันก็ย้อนเอาไปดูได้เอาละเข้ามาหน้านี้นะครับนะแล้วก็คลิกขวานะครับ ก็รอแป๊บนึงนะครับ อ่าแล้วก็เอ่อแล้วก็โชว์แบบต้องคลิกใหม่เพราะว่า Windows สิบเอ็ด มันยุ่งยากนี่แหละ ก็ไปกด Open File Location ครับ ก็จะเป็นขึ้นมาหน้านี้เนาะ แล้วก็เราจะเข้าไปที่ Content นะครับ Texture แล้วก็อันนี้คือเป็นที่แบบเก็บหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่เคยอยู่ใน Roblox นะครับ ก็จะมีหลายอย่าง ก็คือพวกเมาส์นี่ ก็คืออันเนี้ยจะเป็นเวอร์ชันเก่านะครับ ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนเมาส์นะครับ ก็ให้เรานะครับนะไปเปลี่ยน ก็คือทำการ copy นะครับ Ctrl C แล้วก็ไปที่เอ่อเรื่องแมววนนะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ cursor เข้าไป ไปที่คีย์บอร์ดเมาส์นะครับ นี่ครับ มันก็จะมีอันนี้อยู่นะครับ ก็คือมันจะ อันนี้เป็นที่เราเคยใช้ใช่ปะอยู่อยู่ทุกวันเนี้ยก็คือใช้อันนี้มันเกี่ยวอะไรลงไปเออก็คืออันนี้คือที่เราใช้อยู่ทุกวันนะครับ เป็นเมาส์ที่เราใช้ แต่แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบไง คือมันมันดูแบบขาวอะไรอ่ะ มันดูไม่น่าไม่ค่อยเท่อ่ะ ก็ให้เราทำการวางไว้อย่างนั้นก่อนนะครับว่าแล้วเราก็คลิกขวานะครับ หรือจะ Control V paste ไปเลยก็ได้ ก็คือตะกี้คือไฟล์ข้างนอกนะครับ มันชื่อ arrow cursor อยู่แล้วก็กด replace ไปเลย มันก็จะมา replace ไอ้ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้คือเราก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน เอาอะไรนี่เกี่ยวอะไรเนี่ย ก็ให้เราเพจอีกรอบหนึ่งนะครับ เอ้ยเดี๋ยว เออเพจอีกรอบหนึ่งปีรับนะกด Ctrl V อ่ะ แล้วก็จะมีก็ copy มาแล้วครับ อันนี้เป็นแบบ copy ก็ให้เราเปลี่ยนชื่อนะครับนะ เป็น arrow far เหมือนอันนี้ ใช่ครับ มันบอกให้เราอันนี้หรือเปล่า ก็กด yes ไปก่อนนะครับ แล้วก็ลบอันนี้ แล้วเราก็เปลี่ยนชื่ออีกที <laughs> ต้องเปลี่ยนชื่อ อ่ะ ก็คือเราก็จะได้มาแล้วนะครับนะ ก็เดี๋ยวเราก็ อืม จริงๆอ่ะเราทำเองก็ได้นะครับนะ นี่ อันนี้คือแบบที่ผมทำไว้นะครับนะ ก็ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกัน คือจะเป็นแบบเมาส์วงกลมอะครับ มันทำให้เราแบบเล็ง เออ เราเล่นเกมอะไรอะเกมแนว Blox Fruits มันก็จะเล็งง่ายขึ้นเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับ อ่านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองที่ map ผมนะครับ First Pirate นะครับนะ ยิงคลิปนี้อ่านมาสามรอบแล้วนะครับนะ คลิปแรกอธิบายไม่รู้เรื่อง คลิปที่สองไฟล์เสียครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเข้าไปลองกันเลย อ่านะครับ นี่ครับเมาส์ของเราก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับนะ ก็ ก็จะเปลี่ยนอะไร คือมันจะเปลี่ยนไปเลยครับนะ นี่ ก็ถ้าใครอยากให้ผมสอนอะไรอีกก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ตอนนี้น่าจะสามร้อยแล้วมั้ง หรือว่ายัง หรือสองร้อยเก้าสิบเก้าอยู่ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับ บ๊ายบาย อย่าลืมไปเล่นแบบผมนะ First Pirate บาย ลิงก์ไว้อยู่ด้านล่าง